สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินขนมเส้นกันจ้า น้ำยาปลาทูใส่ลูกชิ้น ใส่เลือดไก่เนาะค่ะ กินกับผักคะดิบพี่น้อง สี่หายอดมาเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่รับชมยายต่อมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆในเด้อจ้า พี่น้อง ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์